สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Fabric Guru นะครับกับนายห้างสุกิจนะครับเป็นไงกันบ้างครับกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่ได้ดูนะครับคลิปต่างๆนะครับมีผ้ารายการไหนที่ชอบกันบ้างแล้วหรือยังครับถ้ายังไม่มีนะครับวันนี้นะครับนายห้างสุกิจนะครับจะมีรายการผ้าอีกหนึ่งชนิดนะครับต้อนรับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รู้จักกันนะครับรายการผ้าชนิดนี้นะครับก็เรียกชื่อว่าผ้าคริสตัลยืดนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับรายการผ้าคริสตัลยืดกันนะครับ นี่นะครับที่นายห้างสุกิจถืออยู่นะครับก็เรียกชื่อว่าผ้าคริสตัลยืดนะครับตัวรายการผ้านะครับจะมีความเงาวาวนะครับเรียบหรูนะครับดูมีราคานะครับสินค้ารายการผ้าคริสตัลยืดนะครับจะดูเหมือนผ้า ไอ ที วาย นะครับรายการผ้าคริสตัลยืดนะครับเป็นเส้นด้าย Polyester นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็มีส่วนผสมของ Spandex นะครับอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งม้วนนะครับของรายการผ้าคริสตัลยืดนะครับมีประมาณนะครับเก้าสิบหลานะครับไม่เกินหนึ่งร้อยหลานะครับน้ำหนักกรัมของรายการผ้าคริสตัลยืดนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับไม่เกินสองร้อยกรัมนะครับหน้ากว้างของรายการผ้าคริสตัลยืดนะครับอยู่ที่หกสิบนิ้วนะครับหรือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับสินค้ารายการผ้าคริสตัลยืดนะครับก็จัดอยู่ในหมวดเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับสำหรับเพื่อนๆมุสลิมนะครับที่เป็นสายแฟชั่นนะครับสามารถใช้รายการผ้าคริสตัลยืดตัวนี้นะครับทำเป็นชุดอียับนะครับหรือชุดอบายาก็ได้นะครับตัวรายการผ้าคริสตัลยืดนะครับเนื่องจากมีความเงาวาวนะครับก็ยังสามารถนะครับใช้ทำชุดราตรีได้ด้วยนะครับสินค้ารายการผ้าคริสตัลยืดนะครับก็ยังสามารถทำชุดนอนสไตล์ maxi dress นะครับจะสั้นหรือยาวก็ได้นะครับตัวรายการผ้าคริสตัลยืดนะครับมีน้ำหนักที่ดีนะครับไม่ต้องใช้ซับในแล้วนะครับสินค้ารายการผ้าคริสตัลยืดนะครับมีให้เลือกมากถึงห้าสิบสีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีสีอะไรกันบ้างนะครับนี่นะครับที่นายห้างสุกิจถืออยู่นะครับก็เป็นสีสินค้ารายการผ้าคริสตัลยืดนะครับมีทั้งหมดห้าสิบสีนะครับคุณลูกค้าสามารถเลือกซื้อจะเป็นสีอ่อนสีเข้มหรือสีพาสเทลก็ได้นะครับสามารถเลือกซื้อนะครับในราคาแบ่งขายหรือในราคายกม้วนก็ได้นะครับสามารถติดต่อร้านผ้าในห้างสุกิจและในห้างอรุณครับผ่าน Facebook นะครับหรือจะติดต่อทางแอดไลน์นะครับ Line Official เขานะครับ แอท Khurana นะครับอย่าลืมนะครับทุกเรื่องผ้านะครับให้ปรึกษาเราครับและเรากลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง นะครับ